สวัสดีครับน้าต้อมขาย Ford ครับที่ Ford อาร์เอสาขากระพังพึ่งแห่งนี้นะครับผมวันนี้พามาดูรีวิวนะครับตัวไทเทเนียมขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับสี่คูณสี่ตัวนี้ครับเกียร์สิบ speed นะครับผมตัวนี้นะครับผมมีอะไรบ้างนะครับผมมาพร้อมกับชุดแต่งตัวนี้นะครับผมอ่าแจ้งก่อนนะครับคันนี้ราคาอยู่ที่หนึ่งล้านเก้าแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาทนะครับผมมาพร้อมกับชุดแต่ง VICTOR นะครับแล้วก็กระจังหน้ายอดนิยมเลยนะครับพร้อมไฟหรี่ตรงนี้นะครับผมสามารถเปลี่ยนเปลี่ยนอ่าแจ้งสีได้นะครับว่าอยากได้เป็นสีอะไรนะครับผมพร้อมกับไฟกระจังหน้าสามจุดตรงนี้นะครับผมก็สามารถแจ้งได้นะครับจะมีสีขาวแล้วก็สีส้มนะครับผมม้าก็ติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะครับผมในส่วนของนี้ที่ลูกค้าต้องการนะครับผมพร้อมอ่าอะคริลิกนะครับผมคำว่า Everest อยู่บนฝากระโปรงนะครับผม ตัวนี้นะครับเป็นตัวอ่าท็อปแล้วนะครับผมก็จะมีในเรื่องของกล้องสามร้อยหกสิบองศาให้นะครับผมแล้วก็จะเป็นในเรื่องของเซ็นเซอร์ให้สี่จุดเลยนะครับเซ็นเซอร์ด้านหน้านะครับผมมาพร้อมกับระบบช่วยเบรกนะครับผมอ่าระบบช่วยเบรกป้องกันการชนด้านหน้าให้ด้วยนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นความเร็วสูงแล้วก็ความเร็วต่ำนะครับตัวนี้คือตอบโจทย์ให้แล้วนะครับผม ตัวนี้นะครับจะมาพร้อมกับชุดแต่ง VICTOR นะครับผมชุดแต่ง VICTOR ตัวนี้ก็คือจะเป็นเอกลักษณ์นะครับผมตัวนี้จะมีอ่าสัญลักษณ์ของเราให้เลยนะครับผมเป็น VICTOR ให้นะครับผม ตัวนี้นะครับเป็นไฟหน้า Matrix แอล อี ดี ให้แล้วนะครับผมก็จะเป็นในเรื่องของอ่าหมุนตามพวงมาลัยนะครับที่พิเศษสำคัญเลยสำคัญที่สุดเลยก็คือเวลาขับรถด้วยความเร็วสูงนะครับไฟ Matrix แอล อี ดี ตัวนี้นะครับจะส่องสว่างไปได้ไกลอีกหนึ่งกิโลนะครับในความเร็วที่เราอ่าใช้ขับในท้องถนนเลยนะครับผมต่อมาด้านข้างนะครับผมตัวนี้นะครับด้วยความเป็นอ่า VICTOR นะครับลูกค้าเลือกเป็นอ่าคิ้วซุ้มล้อนะครับขนาดสี่นิ้วอยู่ที่อ่าเป็นดำเงานะครับเป็นฟันเฟืองนะครับผม อ่าต่อมาด้านล่างนะครับจะเป็นตัวอ่าล้อแม็กนะครับเป็นแม็กก้านวายนะครับผมเป็นตัวอ่าฮิตยอดนิยมเลยนะครับเป็นของ Oasis นะครับรัดด้วยยางโตโยนะครับสองเจ็ดห้า ห้า ห้า อาร์ ยี่สิบนะครับผม อ่า เป็นยาง all terrain นะครับผมด้านล่างตัวนี้นะครับผมภายในตัวนี้ลูกค้าปรับ โหลดลงสองนิ้วนะครับกับโช้ค Profender นะครับผมอ่าแล้วก็อ่า O โอ อี เอ็ม นะครับผมอันนี้ปรับลงสอง สองนิ้วนะครับเป็นอ่าทรงแนวดูไบเลยนะครับผมตัวนี้เป็นทรงที่นิยมนะครับผม ด้านข้างนะครับอย่างที่ต้องบอกตัวนี้จะเป็นอ่า กล้องสามร้อยหกสิบองศาให้แล้วนะครับพร้อมกับไฟอ่าโซน light ให้ตรงนี้นะครับผมโซน lighting นะครับผมแล้วก็มีอ่าอะคริลิกให้ครับเป็นไทเทเนียมนะครับผมด้านข้างอ่าด้านบนหลังคานะครับเป็นแนวหลังคาครับสามารถใช้งานได้จริงครับล็อกได้จริงเลยสำหรับสายแคมปิ้งนะครับผม ต่อมาภายในนิดนึงนะครับผม ตัวนี้นะครับผมอ่าเปิดขึ้นมาปุ๊บก็จะเจอเป็นไฟ ambient ให้แล้วครับผมแล้วก็จะเป็นในเรื่องของอ่าเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับผมตัวนี้เป็นตัวขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับจะมีเป็นโหมดปรับให้นะครับผมพร้อมเกียร์สิบ speed นะครับหัวเกียร์อ่าเท่ทันสมัยนะครับเป็นเกียร์ไฟฟ้านะครับผมพร้อมกับพวงมาลัยไฟฟ้านะครับหน้าจอสิบสองนิ้วเลยนะครับผม อ่าต่อมาเป็นด้านท้ายนะครับผม ด้านท้ายจะเป็นไฟไฟ อ่า เป็นไฟท้ายแบบนี้เลยครับผม ก็จะเพิ่มเป็นความมิตินะครับ แล้วก็จะมีคำว่าเอเวอเรสต์นะครับ เวลาเบรกก็จะเป็นไฟส่องสว่างติดเป็นคาดเอวนะครับ ที่ลูกค้าต้องการนะครับแล้วก็จัดการให้นะครับ ผมพร้อมกับด้านท้ายนะครับ จะเป็นตัวอ่า อ่า VICTOR นะครับ ผมลูกค้าเลือกเป็น Infinity นะครับ ผมไม่มีความสิ้นสุดแน่นอนนะครับ ผมสำหรับวันนี้นะครับสำหรับพี่ๆเพื่อนๆท่านไหนนะครับ สนใจในเรื่องของแคมเปญของ Ford Everest ตัว Titanium ครับสี่นะครับผมจะมีโปรโมชั่นนะครับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับผ่อนนาน เจ็ดสิบสอง งวดนะครับผมแล้วก็จะเป็นในเรื่องของส่วนลดนะครับพี่ๆเพื่อนๆอยากได้แบบไหนนะครับลูกค้าท่านใดอยากได้แบบไหน สามารถสอบถามต้อมได้นะครับ ที่น้าต้อมขายฟอร์ดตรงนี้นะครับผมวันนี้ต้อมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ